น้ำเย็นนะคะ อันนี้น้ำเย็น ตรงนั้นแดงนี่อาจจะเพราะว่า มันเป็นผิวอ่อน หิวน้ำ <laughs> คือดูในกล้องมันแดงมากนะ จริงๆมันไม่ได้แดงมากนะคะ FC ดูในกล้องมันเหมือนจะแดงน่ากลัว จริงๆไม่ได้เป็นอะไร หูเหอะเขาไม่ได้เป็นอะไรนะคะอันนั้นเป็นสีผิวเขา หิวค่ะ หิวน้ำ เอาต้องเอาออก ไม่งั้นเดี๋ยวมีการเฟี้ยงค่ะ พูดถึงขมิ้นมันก็ใช้ได้ผลดีนะคะ ดีมากเลยขมิ้นกับแบบไหนเนี่ย เพราะว่าที่เขาโกนออกมาเนี่ย คือแม่อ้อมดูเนี่ยสะเก็ดสะเก็ดสะเก็ดอะไรพวกนี้มันไม่มีไง แต่ว่ามันเหมือนมันเป็นมันแต่ถ้าเกิดขนขึ้นนี่คือเงาวับเลยนะคะ ปิดหมดนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ย ถ้าขนขึ้นมันจะปิดหมดเลย แต่ทีนี้แม่อ้อมก็คืออยากจะให้เขาเปิดผิวให้สบายมากกว่า เพราะว่าหลบฝนมันจะไม่เหมือนคนอื่นเขาตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่า ปิดหมดเนี่ย แล้วก็มันจะทำให้มันเป็นแผลง่าย เพราะมันอับชื้น เพราะหลบฝนชอบนอนทั้งวัน นะคะ และที่เขานอนทั้งวันก็คือเรื่องจากเขากินยานั่นแหละค่ะ เพราะว่าแม่อ้อมมีคุยกับเพื่อนแม่อ้อมลูกค้าแม่อ้อมนี่แหละ เขาหมาเขาก็เป็นเหมือนพี่ฝนนี่แหละค่ะ แล้วก็กินยา พอกินยาเขาก็จะนอนอย่างนี้ตลอด ฉะนั้น พี่ฝนจะไม่เหมือนหมาคนอื่น คือเขาเป็นหมาป่วยนะคะ ไม่ใช่หมาปกติ เพราะฉะนั้น คือ ถ้าอยากให้หล่อแล้วก็มันได้ แต่ว่ามันไม่ดีกับตัวเขาเลยอะ พูดง่ายๆอะ มันจะขึ้นเยอะมาก ถ้าอย่างเงี้ยมันแม่อ้อมมองเห็นแล้วว่ามันไม่ได้ขึ้นมาแล้วอะ สบายไหมลูก อากาศมันร้อนอยู่ นะครับ นะครับ พี่ฝนดูหน้าพี่ <laughs> นี่เป็นกดหน่อยๆนะเนี่ย แม่อ้อมว่าต้องกดหน่อยๆนะเนี่ย <laughs> ไหนลุกมาดิ ลุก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 มามามาเร็วเร็วเร็วลุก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  เร็ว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  ไม่อยากลุกอารมณ์เสียเนี่ยลมดีตรงเนี้ยไม่ต้องไปนอนตรงอื่นนะลูก เดี๋ยวก็หลับค่ะเนี่ย ทาหยุกทายาเดี๋ยวแม่อ้อมดูอีกทีนึงก่อน ให้ทาให้บางๆ จริงๆใช้ ทาแบบบางๆได้อะบางจุด แต่ค่อยๆทาค่ะ พี่ฝน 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 หน้านี่ <laughs> มีขี้ตาด้วย นอยนะ นอยอ่ะ นอย <laughs> ไอ้อ้วน